ก็หนึ่งปีที่ผ่านมาที่พี่บีคอยสอนตั้งแต่ intensive เรียนมาสี่คอร์สอยู่กับพี่บีมาตลอดเลย ก็พี่บีคอยสอนคอยว่าพี่บีว่าบ่อยมาก ก็ตอนนั้นก็เสียใจว่าทำไมพี่บีต้องว่าด้วย แต่แบบพอมันประกาศมาก็รู้ว่าพี่บีอะอยากให้หนูติดจริงๆ พี่บีทำให้ความฝันหนูเป็นจริงหนูไม่เคยคิดว่าจะติดนิเทศจุฬาได้ค่ะ
อืมนะครับ ก็ดีใจด้วยดีใจจริงๆกับน้องของพี่คนนี้ สุดท้ายแล้วพี่ก็เห็นชื่อหนูนะครับ ซึ่ง Nong Nuch เป็นคนที่พี่มั่นใจนะครับประเด็นที่พี่มั่นใจเพราะว่าพี่เห็นว่าความตั้งใจของหนูมีเยอะ ความมุ่งมั่นของหนูมีเยอะ และสุดท้ายแล้วมันก็จะมีวันนี้ พี่ก็ขอบคุณที่ทำให้พี่ได้เป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของหนูในวันนี้นะครับ แต่พี่ไม่ตกใจเลยนะ ที่พี่เห็นชื่อหนูนามสกุลหนู จริงๆพี่จำชื่อหนูไม่ได้แต่พี่จำนามสกุลหนูได้หงทอง whatever นะครับ ก็ happy แล้วไม่เคยคิดว่าหนูจะเอ็นไม่ติด แล้วก็คิดไว้ตลอดเวลาว่าสักวันหนึ่งจะต้องมีหนูคนนี้เข้ามาหาพี่ แล้วบอกว่าหนูติดแล้วนะครับ ก็ดีใจด้วยจริงๆครับครับ
ค่ะ
เออนิสิตนิเทศจุฬาขอบคุณครับลูกหลาก็ขอให้หนูประสบความสำเร็จอย่างนี้ ไม่ว่าหนูอยากทำอะไรก็ตามในชีวิต แค่มองสิ่งที่หนูทำมาตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา และบอกกับตัวเองตลอดว่าต่อจากนี้ต้นไปมันไม่มีอะไรยากสำหรับหนูครับครับรักขอบคุณครับ